ย
แล้วก็กับคือเว้าแหละลุงแล้วก็จังไดเราว่าคนปล้น ค่ำมื้อวานนี่มาตั๋วเมียเรา
โอ
ตั๋วเอาเงินเมียเรา
้ ตัวใหม่ๆนี่เราเคยตัวบ่หรือแบบ
ใหม่ๆนี่แล้ว
ก่อนตัว
อ๋อ
บ่หรือว่า
ใหม่ๆนี่แล้วนะแต่ว่าบ่แม่นดอกเมื่อวานนี่นะ
แม่นแต่ว่าก่อนหน้้านั้นเนาะ
โอ ว่า ก่อนหน้านั้น
ก่อนเมื่อวานนี้
นี่มีก็ได้ยินข่าวอยู่ว่ามีมีด
โอ้เอามีดจี้เอาบ่
แต่ว่าบ่แทงหมู่เนาะ
แค่แต่ว่าเราบ่แทงแค่แต่ว่าเราก้มลงเอาพี่ช่างเขาเว่าสอนสุข่อยพังวานนี่เราก้มเอา
อืม ให้ถ้าพอแล้วเราอยู่พังก่อนใช่ปะนี่
พี่ช่างเลยในห้านเรานะเพราะว่าเขาเว่าในแถวบ้านเฮานี่เด้ ก้มแล้วดึงเอาเลย
อืม โอ
เออหมาย้ถึงว่า
คือพูด
ดึงแล้วดึงแล้วขี่รถจักรกันซีเมนต์ตกกันห้องกันตลาดนั้น
โอ้
นี่แหละเรากำ
คือผู้เสียหายนะเป็นเจ้าของร้าน โอ
แม่น
้
นำทันเนาะ
เอาเนาะพอพี่น้องไปเปิดภาพมาป้าดโต นั่งคอกมอกอยู่บัดให้ก็กบนั่งพังเท่เด้บาดนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะเอากราบสบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักเพลงกันเบิดสู่กูสู่คนเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โดยบ่ว่าสิเป็นพ่อพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทย ต่างประเทศนำเด้อเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ของบ่าวเหวียดบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยก็มาพบมาพ้อกันเนาะกับบ่าวเหวียดในมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ยก็อยู่ที่ บ้านอุดมวิไลเด้อเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็อยู่ทางสวรรค์พี่ละพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะก็ลงมาเยี่ยมมายาม กับทาง น้องลินดาเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เป็นจังใดทางเรือนซ่านเรานี่เนาะพ่อพี่น้องเนาะ ใกล้สิแล้วแล้วบ่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยฮอดขั้นตอนใดแล้วว่าซั่นซะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย โตก็พอดีว่า เลยลงมาหาลุงน้อยเนาะพ่อพี่น้องเนาะหลักๆเลยก็มาหาลุงน้อยเพิ่นนั่นแหละเห็นในคลิปว่าเพิ่น จังใดเมียเพิ่นน่ะเนาะถึกหมักเบ็ดอยู่ห้อยตรงลิเลงอยู่ โตเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย โต ไปใช้ระบาดนี้มาแต่โรงเรียนแล้ว
บ่าวแสน
โอ้ทางเขาเบาแสนมาแล้ว
โดยละมาล่ะ
โอ้โดยเพิ่นอยู่ไสท่าน อยู่เพิ่นอยู่หุ่นบ่ โอ้โดย เอาก็ให้น้องเพิ่นไปหาทางบ่แสนก่อนเนาะ โดยไปฉันเนาะ <laughs> หากกำลังเลิกมาแต่โรงเรียนน้องเพิ่นก็ได้
บ่พามาย่า
<laughs> เอาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนมุมกล้องมาก็ได้ป้าดโตเหลือแต่เสากระดูกกระแทอยู่ไอ้เนาะพ่อพี่น้องเนาะพี่ทางบ้านน้องลินดาเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย โธ่พ่อพี่น้องเอ้ย มายังอันนี้ยืนจี้อีบ้านจี้เฮือนแล้วอยู่ไผสิมาป่นแล้วอันนี้ สรุปไผสิปล้นไผนี่
ไกลเด้นี่
ว้าได้ยินข่าวว่าปล้นคำปล้นทองกันอยู่แห่งสิมาเฮ็ดให้เราตกใจแท้นี่ เนาะ ได้
เมื่อวานนี่คือว่าแล้วมีเหตุการณ์ เกิดขึ้นเนาะเขาแชร์ในเฟซสนั่นอยู่ผู้บาต้าเฮ็ดหยังกันน่ะคือว่ามาจูบอันนี้อยู่เนาะ
โน่ เฮ็ดหยังน่ะบ่ตา
มันฮ้อนนะลีนะ
มันฮ้อน
อุ้ยเนาะ
มันช็อตไปจักบ่เวียดบ่เคยฮ้อนนะนี่จักเทื่อตั้งแต่เกิดมาไม่กันชันข่อย
ใช้เอาเพิ่งอยู่
โอ้โธ่สำคัญของข่อยมื้อนั้นได้นี่
ฮ้อนแฮงอะลิ
นี่ได้
โน่
มันเป็นอย่างเนาะ
ว่าแต่
โอ
โดย้
สบายดี
สบาย
มายัง <laughs> สบายดีกะ
เอ้ามันแบบนี้เด้เนาะพี่น้อง เอาเถอะ
<laughs> โดยโดยโดยว่าแต่ว่าตาข่อยอยากถามเจ้าอย่างหนึง
ฮะ
คือได้ยินเสียง
โทรศัพท์บ่
โทรศัพท์เขาดุแถมมื้อนี้
ลุงน้อยลุงน้อยเราโทรมา
โอ้ยเนาะ ก็นึกว่าผู้สาวน้อยเนาะ
แบบใดนะ
ฮอดไสเราว่าแลกเบอร์กัน้แล้วก็
โอ
เออ
เว้าหยอกกันไปเนาะ
โดย
แล้วก็กลับคือเว้าและลุงแล้วก็ จังใดเราว่าคนปล้น คำเมื่อวานนี่มาตัวเมียเรา
โอ
ตัวเงิน้เมียเรา
ตัวใหม่ๆนี่เราเคยตัวบ่หรือแบบ
ไม่ไหม้นี่แล้ว
ก่อนตัว
อ๋อ
บอกเลยว่า
ไม่ไหม้นี่แล้วนะแต่ว่าบ่แม่นดอกเมื่อวานนี่นะ
แม่นแต่ว่าก่อนหน้า
โอ้
หน้านั้นเนาะ
ว่า ก่อนหน้านั้น
ก่อนเมื่อวานนี้
เราเว้าว่าลุงน้อยนะ อันนี้สมมุติว่าข่อยนี่เป็นโจร
ไปยืมเงิน เออ
น้องแวตาเนาะ
เบิ่งอ่ะจั บข่อยสิเข้าไปนี่แสดงนำเรานี่
มาว่าซั่น
แบบใด
อันนี้เมียลุงน้อยเนาะ
เออโดยโดย
เมียลุงน้อยได้
โอ้ยลุงน้อยนะยืมเงินข่อยว่าซั่น
เฮ็ดได้บ่ อันนี้ข่อยน่ะเป็นปลามุเนาะ
20,000 ข่อยน่ะเป็นโจร
โดยโดย
เรายืมเฮ็ดหยังอะนะ
จักแล้วยืมไปซื้อกาแฟนกกาแฟนมกินนี่แล้วสินะ
บัดนี้เฮ็ดจังไดบัดนี้ควักถุงบ่
20,000 เนาะบ่ลงบ่หลายเพิ่นน่ะ
เมียลุงน้อยยังบ่พอลงกลนะ
บ่ได้เราก็บ่ลงกลง่ายเนาะ
โอ้ คือ ยังมีสติอยู่
ยังถ้าถามลุงน้อยก่อนเฮ้ยลุงน้อยเราจะไปยืมยังสินะ
แม่น
แล้วยืมบ่ยืมก็ถามผัวก่อนเนาะ
โอ้
ก็บ่แม่นเว้า
บางคนนี่จกจวดเลยเด้บางคนนี่เนาะ
เอ้า
คือชาวพันธุ์บ่เพิ่นมาตัวเรานะ
20,000แล้วเว้าน้องๆเลยตา
แม่น
ชาวพันธุ์โอ้
20,000ก็ยังอีกตัวอีกต้มกันเนาะพี่น้อง
โทรมากินนี่ก็ยังมาเว้าอีกอยู่
เว้าอยู่ เราว่าก็คือลุงน้อยแล้วสอนแล้ว
ระวังเด้อเด้อเนาะ
แล้วนี่บริเวณหยังลิ้นไผ่ ติดไผ่เราว่า
โอ้อันผู้อันนั่นได
เป็นโจร
ผู้เป็นโจรน่ะติดไพ่
เนาะติดไพ่แล้วก็
ติดเบี้ยเจี้ยไพ่ว่าซั่นซะ
ก็เลยลัก แล้วก็เท่านั้นแล้วบ่ได้อีกก็ได้
โน่อันผู้ที่ดึงสายข้อข้ามคนไหน
เลยนะพี่น้องเนาะ
รถตกคลองแล้วก็เฮ็ดให้คนโชคดีเป็นแถวเมื่อคืนนี่แหละ
โอ
โอ้เนาะ
้เลขก็ว่าแต่ว่าแต่
เลขก็ออกนะป้ายรถ
สามตัวเป๊ะเลย
เจ้าดิมานอยู่บ่
มาประมาณ
สามตัวตรงเลย
ซุยเฮือซัดไป
โอ้
ออต้าก็แม่นได้เป็นมหาเศรษฐี
บ่ เห็นแล้วชุมเลขมันก็เบื่ออยู่หากญาติเรามีเนี่ยปิดบังอยู่มื้อนี้นะ
400 ล้านกีบ
แต่ว่าถือชีโตนี่จักติเฮ็ดไว้เสื้อไผ่เนาะ
อืม
หาเฮ็ดแนวใดก็คันถือก็อย่าลืมมาเลี้ยงหมูกระทะอันน้องไผ่ในได้จังหวัด
ยังเว้ายังกดดันเนาะ
หรือว่าวันเมื่อวันนี้ก็คือว่า มันเกิดเสาร์วันบ่เห็นในเฟซเนาะ
หวานเนาะเอ๊ะยังคุ้มให้เราอันเลี้ยงวันเกิดนะ
เอ อ
น้องไผ่นะ
บ่ถือพี่น้องเอ้ยเนาะมันชุยดูนึง
สุยตัวหนึงโอ้ย
ชุยตัวเดียว
เนาะฉันเลยแม่
จังใดบ่นอนดินแดวๆบ่เจ้า
ฉันเลยได้เป็นมหาเศรษฐีได้ในวันพีน่ะ
ก็บ่แม่น
ผู้หนึงมาได้เนาะ
บ่แม่นว่าเศรษฐีหลายเนาะเศรษฐีสำหรับเฮาผู้ว่าบ่เคยได้เงินเนาะเออ
เอาเคยไหมเนาะไปอยู่หั่นรถ คราวเดียวนึงเนาะโซ่คนชาเบิดบ้านเลย
แน่ โศกลั่นทับว่าเนาะ
โดยเอาก็คือว่าหั่นแหละ
400ล้านหรือว่า800ล้านบ่
คือเหตุการณ์นี่ก็ปั๊บเนาะ
ประมาณ 350 ล้าน
ปาดโต
เพราะว่าเพิ่นหักไปอยู่
350 50
หาค่าธรรมเนียมบ่
แม่ นเพิ่นสิหักไปอยู่ประมาณ50 ล้าน
ปอโต
ก็ยังเหลืออยู่ 350
ครับมีอยู่ผู้หนึ่งโชคดีนี่เด้นี่เนาะคือ
แต่นี้
ไผน่ะ
น้องแววตาเพิ่นนะ
เว้าไป
เนื้อใดก็
เนาะ
ช่วยกันได้ค่าหมูกระทะมื้อแลงนะ
คุ้มอยู่บ่
กูมันอยู่บ่เนาะ
เห็นน้องคนชุ่มไว้
คุ้มบ่คุ้มคิดได้จ้ะเนาะถือก็เรียกเอ้ยไผนี่ก็เห็นว่ากันเนาะพี่นางอะเนาะ
ธรรมดาเจ้าของวันเกิดเรียกเนาะ
บ่แล้วเนาะช่วยกันแล้วเนาะ
เนาะแม่นอยู่ โอ้นะพี่น้องเขาก็
เพิ่นก็เอ้า
ถือว่าอย่า
ถ้าผัวก็ถามเมียจังได้เฮ้ยเจ้าสิไปบ่วะ
จังใดกันเนาะ
ถามเราน่ะ
คือบางคนเพิ่นก็ว่าเฮาน่ะอิหยังก็ โอเอหรือว่าอิหยังก่อนเข้าเรื่องเนาะ
ปิดไพ่ เว้าเอาเอ
เอาสมมุติว่าลายยากันทางจะไปก่อนเด้อเนาะ
พี่น้องเอ้ย
บ่แต่ว่ายามเป็นเวียกก็อีกแบบนึงสินะนี่เฮามาอัปเดตเบิ่งก็เว้านัวหัวม่วนกันไปสินะพี่น้องเนาะ
แม่นเนาะ
เนาะ
แต่ว่า มีเวียกมีงานเพิ่นใช้บ่มอบเวียกมอบงานก็อีกแบบนึงพี่น้อง
เนาะ
แม่นแล้วเพราะว่า
เอ้ยมันก็
แม่นแม่น
FC เพิ่นเม่นทั้งช่องบอต้าเพิ่นเอาข่อยเข้าไปเบิ่งอะนะ
ช่องบ่ตาช่องว่าแล้วก็
มันก็ขึ้นอยู่กับ
มีหยัง YouTube ช่องหนึ่งว่าซั่นซะเพิ่นสิมักม่วนที่สุด หน้าปกสีม่วงนั่นคือแบบว่ายังรูปโชว์หน้าจอ
บ่
Samsung หั่นนะ
ป่วนบ่
สายป่วน
อันแล้ว FC ตัวยง ก็บ่ได้ว่าเพิ่นดอกพี่น้องเนาะบ่ต้าก็บ่ได้ซีเรียสอิหยังดอกเพราะว่า
ข่อย ก็ โอ้ยว่ะ
แต่อิงตามสถานการณ์สินะคือกันกับการถ่ายคลิปเนาะสมมุติว่ามันค่ำแล้วคลิปนี้หรือว่า
แม่น
เฮาเผานะนั่นนี่ก็เอานำกัน
เนาะม่วนไปม่วนมันก็แหละบางเทื่อก็จี้รวมแน่
แม่น ถ้าว่า เนาะเฮาบ่ได้เผาอิหยังกับคนละเทื่อสินะ
เนาะ
หรือว่าโอ้ยเฮามีเวียกสิไปหลายหม่องหลายบ่อนเรือเผาแล้วมื้อนี้มันค่ำแล้วก็ไปน้องๆถ่ายพร้อมกันนี่ก็ได้สิเนาะพอ
มิงรวมว่าซั่นซะเนาะ
พ่อแม่พี่น้อง FC ได้เบิ่งพอมีคลิปลงอันนี้เว้าเป็นแฟนแล้วได้พี่น้องเนาะ
เนาะ ตรงๆโลดว่าซั่นซะ
ที่ว่าเว้าหยอกกันโอเอหยังก็มันบ่ได้มีมันบ่ได้เป็นเวียกนะพี่น้องเนาะมีแต่ว่าเอามาอัปเดตทั่วไป
มันบ่แม่นว่ามันมีผู้ใหญ่ใจดีมอบงานให้เนาะ
เนาะ
แต่ว่ามอบงานให้กับบ่ติบ่ว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นแม่นแม่นเนาะก็คือว่าแหละเนาะเข้าไปหาเราก่อนใช้เห็นอยู่บ่น่ะ
ใช่ป่านนี้
โดย
โอ
ดีเด้อ้พูด
ยหุ่นเนาะ
รอบ่รอให้กลัวก็ปลอมกล้ารอโกนแท้
ถือถ่ายไว้ได้แป๊บนึง
ใครได้แง่ได้นั่นน่ะ
แย่บ่แย่แย่รอฮูบ่
แง่แล้ว
ไปจะดอกพ่อพี่น้องเอ้ย โต คือเห็นแดงปะๆอยู่คือกระป๋อมข้าวแดงแท้
แดดฮ้อน
แดดฮ้อนปะทุปูแป้นแหละนี่เนาะ
เออปูแล้ว
ปะจวดจาดแท้ โตเนาะคือหมานแท้ย่างมาชื่อก็เหยียบฮอดน้ำอันนี้ ได้จักมือแล้วพ่อสบายดีเนาะ
เออเนาะ
ลงมือได้จักมือแล้วนี่
โอ้ยได้ ทีหนึ่งแล้ว
ทีหนึ่งแหละ
แม่นมันแดดแห้ง
พอดีเหลื่อมตาเนาะ
แม่นแดดแห้งแดดแห้ง มันแดดแห้ง
มานั่งน้ำลุงเพิ่นก่อนเนาะเพิ่นก็ได้
น้อย
เออเอาสบายด
โดยสบายดี
สบายดีเนาะพอน้องลินดาเนาะเป็นจังได๋จะนี่เด้
ี
งบในการเฮ็ดเฮือนเด้พออยู่บ่
พออยู่บ่
โอ้ก็บอกพอเลยเนาะพากระแตะเลย 10แผ่น
บ่พอประมาณเท่าใด
โอ้
10แผ่นแล้วก็ไม่เช่นอีก15โต
ก็คืออันนี้กระเบื้องไงเนาะ
แม่น
ไปซื้อของเก่าของเพิ่นมาใส่บ่
แม่นซื้อเงินเก่าคนนี้มา
อืม
โอ้พอดีเบิดเท่าใดเฉพาะหลังคานี่
สอมแซมใส่ ราคานี่ถ้าว่าซื้อมืดเป็นเสาแบบนี้แหละมันอยู่ประมาณคือ
หมดยุกเลย
ยกเลย
ก็เรียกซื้อบ้านหลังเก่ายกหลัง
ยกวาง
แล้วมาซ่อมแปลงใหม่
สมแป้งใหม่เฮ็ดใหม่
โดยเนาะ
นะ
โดยเอาไล่โตมันยังบ่พอมาก่อนดู
อะไรต้อง
ยังขาดยังแน่ไว้ซั่นซะ
ขาดไม่แต่ ไม่48 15โตพากระแต10แผ่นแล้วก็4 15แผ่นแป้น10แผ่นน่ะนะ
โอ้ที่ยังขาดเหลือ
ถ้าตีราคาเป็นเงินสิตกอยู่จักล้าน
มัน ก็บ่จักบ่จักแนวไรนะ
โอ้
เนาะ
แล้วแต่ผู้ใหญ่ไม่สูงเพิ่นก็สิดูสงสารซอยหั้นนะ
ยังบ่ฮู้
เนาะอันนี้ก็ไปตามเพื่อตามแห้งก่อนเนาะ
ถือว่ายังหลายพอสมควรเนาะทั้งผาทั้งไม้สี่แปดทั้งอิหยังหลายอย่าง
ไปตำเหตุตำแหง แม่น
โอ้พี่น้องเอ้ย
หลายอย่าง
ถือว่ายังขาดหลาย
นั่นแหละ
มันขาดหลาย
ทั้งพอเพิ่นก็ ถ้าแล้วไปก็พอได้มาอยู่ไว้เนาะ
แม่น
เพราะว่ามันก็ฮ้อนหน้าฟ้าหน้าฝนนะได้มื้อนั้นมาฝนตกอยู่จังว่าโอ้ย มาทางนี้ก็ยังบ่แล้ว
บ่เวียนหน้าคอยไปเหลี่ยมมาม่าบ่
บ่ได้อยู่เนาะ
อันน่ะ พอมันอันนั้นแน่มันแดดแน่นะ
แม่น
เนาะ
บ่ตาเอ้ย9 โมงถือว่าฮ้อนตรวจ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 แหละ
เฮ็ดก็ลำบากเนาะมันแดดสิ
แม่นมันแดดก็ของ หมู่ก็
คือหาโมงเฮ็ดช่วยอยู่บ่นี่
มืออันตั้งนี่ก็ มีหมู่แล้วมาเฮ็ดซอยก็
คือมื้อนี้เด้
มื้อนี้ก็บ่ได้หาเขาเลยเนาะมันแบบ
เพราะว่าหา
ย่อง
ทุกน้อยลงบ่แห้งเด้เว้า
คู่มือก็เกรงใจแน่เนาะ
ย่องผู้เดียวเนาะ
แม่น ยองผู้เดียวตัวใดมันบ่ถูกบ่ทันก็ให้หมู่มาซอย
โดย
ว่าหมู่ก็เวียกหมู่หรือว่าหาเงินหาคำของเพิ่นเนาะ
แม่น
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 พอแล้วก็เพิ่นก็หาใช้ครอบเพิ่นครัวเพิ่นเนาะ
แม่น แม่น
คือเพิ่นนี่ก็เอ้า ข่อยก็ครอบข่อยครัวข่อยเจ้าครอบเจ้าครัวเจ้าบัดนี้เอ้าครอบครัวไผเล่าว่าซั่นซะ
แม่น
คือทางน้องลินดาเพิ่นนี่มาเฮือนเนาะ
เจ้า
ทางบ่แสนถ่ายอยู่พุ่น
แม่น
นี่มาพอดีเหมาะเจาะเห็นน้องเพิ่นอยู่นี่พอพี่น้องเอ้ย
โดยแม่นแล้ว
กับเฒ่าพ่อเพิ่น คือได้หยังจะสู่กันกินมื้อนี้
มื้อนี้หันในแกงหน่อไม้
โอ
แกงหน่อไม้แบกเม่นแต่ต้นเพน
้โธ่ ได้ของแซ่บแท้เนาะไปหาใช้หน่อไม้นะ
จง หาในสวนเพิ่นนี่แหละขอนำเพิ่น
โอ้โดย
แหนงมันน้อยๆเองดอก
คักแล้วฉันเนาะได้หน่อไม้พ่อพี่น้องเอ้ย
คือมื้ออื่นนี่แม่นสิจัดการตัวใดก่อน
ว่าจัดการว่าสิมุงใส่ข้าวแล้วก็มุงนี่แหละ
มุงบ่ โอ้ใส่ขาวแล้วมุงก่อนเนาะ
โอ้
แม่น
คือเอาบัตรไม้บัตรหยังนี่จะว่าเบิดแล้วจะเอาใช้ซะ
เราก็เอา ก็เก็บแถวลุ่มแล้วโตตาบตูนใส่
โอ้แล้วก็ตามประตูมาตะไปก่อน
ตาบเอา ต่อเอา
ไปก่อน
พอได้อยู่พอได้ส้นเนาะ
แม่น
เพราะว่าจบจากนี้แล้วก็มาอยู่เลยบ่ได้ขึ้นบ่หรือว่าจัดงานขึ้นคักแน่บ่
ต้องได้ขึ้นนั่นแหละขึ้นเดือน6เอา
เนาะคันว่าสิขึ้น ซี่ชั่วแบบว่าขึ้นอยู่ขึ้นนอนแล้วก็บ่ได้เนาะ
แล้วปุ๊บ แม่นคือว่าเขาแล้วแล้วเขาสิมาขึ้นโลดกับมันเป็นไปบ่ได้
เพราะ บ่ได้เนาะเพราะว่าก็ต้องไปตามฮีตตามคองเนาะ
เขาก็ต้องเอาตามฮีต
ข่อยว่าเอาจังซี่บ่าวเวียดปิ่นหน้าทางนี้ไปยังทางอยู่ทางนี้
มันมืด
มืดปะ
แม่น
แม่มืด้
โอ
แต่ว่าชีเล่นน่ะหดไผหดมันนะแม่นแม่นสู่ชีวิต
ตอนนี้นะคะไปสู่แสงแห้งอะลี
มีหยังอยากถามกลับมาทางทพเพิ่นน้องแววตา
ก็คือถามไปนี่แหละเนาะก็เรื่อยๆพี่น้องเอ้ยก็
เรื่อยๆเนาะไปตลอดคือเรื่องเฮือนเรื่องชาติกับงบนี่ก็ยัง
แม่น ยังหลาย
ขาดเคินหลายอย่างเนาะอุปกรณ์ในการเฮ็ดเฮือน
แม่
ไม้แล้วก็ผ้ากระจาด สังกะสี
ถ้าไปซื้อมุงซื้อไม้นี่เพิ่นให้เพิ่นมาส่งบ่หรือว่าไปแจกเอง
ให้เพิ่นมาส่ง
โอ้เพิ่นก็สิได้ราคาอีกราคาหนึ่งเนาะ
แล้วก็บวกราคาขึ้นไปอีกบวกค่าน้ำมันน้ำมัน
แม่ ราคาขึ้นไปอีก นั่นนะ
โดย
แต่ว่าไม้นี่คือสินเท่าใดก็ ทางนี้
อยู่ทางนี้
ทางนี้หันประมาณหมู่สิ150นี่แหละ
โอ
เว้าแบบ
้
เฮาข่อยยังบ่ได้ไปถามมึงเด้
โดยเพราะว่าเคย
โดยแสดงว่า
แต่ว่าเว้าเพื่อเมียน
ซื้อแถวนั้นแพงเด้
เว้าเพื่อเมียนหั่นนะ
เพราะ โดยเพราะแถวนี้มันสิ
ยัน 78ยันเส้น 70ก็มีเนาะ60
นี่กว่า
แม่นแม่นยังเทื่อเส้นหนึ่ง60,000
70 อืม
เฮาก็ยังบ่ได้ไปถามเลยเฮาเว้าเพื่อเมียนว่าเส้นหนึ่ง
โอ
โดย้
50แท้จริงชุว่าเฮาไปถาม
ซาที่ทั้ง
แล้วบัดว่าเส้นหนึ่ง60เด้อ60 65 65เขา
ซาที่ทั้งลูกซื้ออยู่แถวเซโนเนาะ
เลยมาส่ง
โดย
ซื้อแถวเซโนแล้วประมาณเส้น75หา80หรือว่า90เนาะ
แม่น
ตามไม้ตาม
แล้วก็อิงตามขนาดแล้วก็
ราคา
แม่น
อิงตามความงาม
ตอนนั้นซื้อตัวราคา90บ่
แม่น 90 70 60มันก็มีหลายแบบหลายขนาด
มือไปให้น้องสุดใจ แม่น
แม่นแม่น
แต่ว่าคือทางทพเพิ่นนี่ก็เอาตามงบว่าซั่นซะตัว
ธรรมดาก็ได้อยู่เนาะ
ธรรมดาสามัญเนาะ
แม่น
คันสิว่าสิเอาตัวได้เกรดได้หยังคักรถก็คือว่าหั่นแหละเนาะ
แม่น
ราคามันก็เตอขึ้นไปอีก
เออขึ้นไปอีกเอาแบบไม่ตกเกตก็ได้
โดย
เนาะจังได๋มื้อแลงนี่มีแนวกินแล้วบ่
มีแล้วแกงจุ่มแกงหน่อไม้เมี่ยนตำเพนนั่นแล้วพาลูกกิ้น
โอ
ตอนเช้า
<laughs> แกงหน่อไม้น้ำมันคือเก่าเนาะก็ไข่ดอกทางนี้
แม่น
อย่านางบ่อึด
จะได้ ได้ยงได้แย่อยู่บ่แถวนี้
เฮ้ถามหาแย่แล้ว
บ่ บ่ได้บ่ได้
บ่มันบ่มีบ่
โย่ได้ยินบ่เวียว่าตามียงมีแย่เนาะข้อยบ่เคยเห็นตัวแย่อีกเทื่อ
บ่มีบ่มี บ่มี
บ่เคยเห็นตัวแย่อยากเบิ่งตัวแย่
แม่น
ว้ายนะ
บ่มี
นั่นน่ะ
แต่ก่อนนี่เคยเห็นอยู่บ่ตั้งแต่มาอยู่นี่
โอ้ยนี่ตัวน้อยๆเองนะ
โอ้
แม่นน้ำมันนี่เล็กน้อยเห็นน้อยหลายตีรีบลงหู
<laughs>
เพราะว่าอยากทับยากอยู่ได้แย่เนาะว่าแล้วก็ได้
แม่น
หากก็มีผู้ใดเนี่ยเขามาเยี่ยมมายามมื้อนี้
มีแต่เจ้าเลือกับบ่าวจิตนั่นแหละ
บ่จิตบ่แสนบ่ต้าบ่เวียดสาวแววตา
บ่าวจิตบ่าวแซนแม่ สาวเบลตานี่
โดย
ตอนนี้ได้จักนาทีแล้วบ่เวีย
เอ้าถามหาหน้าที่เดดบ่
เดี๋ยวคิดว่า
โอ้
แดดแล้วแดด แล้วแดดก็อดเอาเลย
เด็ด เนาะ
<laughs>
ของ
<laughs>
ดังถ้าว่าเป็นนามาทั้งที่มันเกิดมืดนะ
ปาดโต บ่เป็นหยังสีทนได้เนาะสู้แดดสู้ฝนได้เนาะ
แม่น สีทนได้ เอ
คือว่าทางนี้เนี่ยแล้วจาก
อ
คือ
เฮือนนี่สิได้มาอันทางอีกบ่ล่ะนี่
ในทางเพราะว่าในทางเพราะว่า
อืม
เขาเพียงแต่ว่าได้แอมตัวนี้มุงตัวนี้มุงเห็ดตัวนี้แล้วแล้วมันทางตัวนี้
แล้วก็จัดการเนาะโอ
โดย้เอาบ่แล้วก็ลืมถามเบิ่งเลยได้
ยพี่น้อย ถามจัง
จึงได้จะมีข่าวดีเข้ามาอยู่บ่หลังจากพระอาจารย์เพิ่นมาหามื้อนั้น
เอาดี ทางพระอาจารย์เพิ่นมาก็มีแต่พระอาจารย์แหละเพิ่นมา เท่านี้ก็เท่านั้นแหละ
เอ อก็คือบ่ได้มีเข้ามาเลย
บ่มีเข้ามาเลย
โอ้โดยโดย
คือเห็นบ่าวต้าถามเรื่องหยังซะ
เรื่องหยังเรื่องโจรน่ะดึงสายเข้าค้ำหันบ่
เรื่องว่าอิหยังบ่พออิหยังว่า
อ๋อก็แล้วเรื่องเฮือนเรื่องชาตินี่แล้วเนาะขาดเขินนี่ยัง
เออ ครับ
เออเว้าแล้วก็เว้าเรื่องอันโจรดึงสายเข้าค้ำก็เพิ่นอยู่บ้านนี่บ่
อยู่
บ้าน
หลักสิบอะไรหลักสิบ
บ้านดง
ทางเข้าป่าไม่เลาะป่าไม่อะไรพุ่นแหละ
ดง บ้านดงนาคำบ่
แม่นแม่นแม่น
ก็คือ
อื
เพราะบ่ได้รู้เหตุการณ์ได้นี่คือแบบ
ม
บ่ข่อยบ่ฮู้
ว่า
โด
เออ
บ่ฮู้ว่าผู้ใดเฮ็ดหยังผู้ใดเฮ็ดหยังข่อยก็บ่ฮู้เด้
แต่ว่าได้ยินข่าวซื่อๆเนาะ
ว่าแล้วก็ได้ยินต่อๆกันเนาะ
หาก็ได้ยินว่านี่กับมื้อนี้
อ๋อ
เพราะว่าเพิ่นหากำลังก่อเหตุเมื่อวานนี้แล้วได้
แม่น
เป็นผู้หญิงซ้ำเนาะ
ดึงสายคอค้ำ
โอ้เป็นแม่ยิงบ่เป็นแม่ยิงบ่สมควรสิเฮ็ด บ่สมควรสิเฮ็ด
เนาะ
คือว่าแหละเนาะหญิงชายก็เรื่องแบบนี้จิตใจคนเนาะ
แม่
แม่นบ่มีเขาก็ตัดสินใจขอหมู่หมู่ก็สิให้อยู่
แม่นถ้าพออยู่
เนาะ ขอแนวให้ได้ก็ให้ได้
ตามขอแนว
เออขอแนวเออ
คือว่าแหล้วเนาะถ้าว่าไปขอสายขอค้ำนี่ก็โยเนาะยากๆอยู่ได้
โย ขายโซคะอันขายอันขอตัวนี้หั่นก็เห็นแต่ว่าทางอันกฎหมายเพิ่นเฮ็ด
เนาะ เนาะ
มองถึงกฎหมายอย่างเดียว
เนาะ
ตัดสิน
คือว่าแหล้วเราก็จักแบบใดคนติดมักเบี้ยเจี้ยไพ่คือเพิ่นเว้าแหละเนาะก็ได้ยินหลาย
แม่น โย
ข้อยเห็นก็คือ
ปากเว้าอยู่
เห็นในรูปเพิ่นโพสต์ลงป้าเรามีพกมีดอีกเด้
ฮะ
พกมีดอีกได้แล้วนะ
นี่มีก็ได้ยินข่าวอยู่ว่ามีมีด
ก็ ว่า
โอ้เอามีดจี้เอาบ่
ดีแต่ว่าบ่แทงหมู่เนาะ
อ่า
แค่แต่ว่าเราบ่แทงแค่แต่ว่าเราก้มลงเอาพี่ช่างเขาเว้าสอนสู่ข่อยพังว่านี่เขาเราก้มเอา
อืม ให้ถ้าพอแล้วเราอยู่พังก่อนใช่ปะนี่
พี่ช่างเลยในห้านเรานะเพราะว่าเขาเว้าในแถวบ้านเฮานี่เด้ ก้มแล้วดึงเอาเลย
อืม โอ
อ๋อหมายถึงว่า
้คือผู้
ดึงแล้วดึงแล้วแล้วขี่รถจักรรถจักรคันซีเมนต์ตกกันห้องกันตลาดนั้น
โอ
อ้่านี่แหละพี่น้องกำนำทัน
คือผู้เสียหายนะเป็นเจ้าของร้าน โอ
แม่น้
กำนำทันนะพี่น้องไปบ่รอด
เนาะ
ไปบ่รอดแล้วของเขา
ดึงปึ๊ดแล้วพอดีอะรถจักรตกลงคลองในตลาด ไปบ่รอดครับ
แม่น ไปบ่รอด
อืม
โอ้ยเนาะเราก็ถือว่าบุญเล่าได้
เจ้าเป็นแม่หญิงก็บ่สมควรสิเฮ็ด
เนาะ
แม่น
ก่อนจะสิเฮ็ดหยังก็ต้องพิจารณาเจ้ามีลูกมี
อืม
คนเฮาสิเฮ็ดหยังก็
เต้า
เนาะ
ควรคิดให้ลึกๆไกลๆเนาะพี่
แม่น
เนาะ
น้องเนาะค่อยคิดเบิ่งอนาคต
ถ้าว่าจำเป็นอีหลีก็เนาะ
อาจจะเป็น
จำเป็นอีหลีก็ต้องจำเป็นขอ
ก็บ่อยากให้เฮ็ด
โดยแม่น
จำเป็นขอคือข่อยมันบ่มีข่อยก็ขอ
โดยแม่นแม่นคือดังทพ่อเพิ่นนี่ก็
มันบ่มีเลยเด้
สู่ชนอยู่กับลูกกับเต้าคือว่าแหละ
สู่ชนกับลูก
บ่ได้ไปลักเพราะว่าบางเทื่อเฮาอันสิ่งที่เฮาลักมาหมู่เดือดร้อนเนาะ
แม่น
บางเทื่อไปลักเงินหมู่ซะบางเทื่อเงินนั้นหมู่จำเป็นที่สิไปรักษาโรคภัยที่ว่าเป็นเนาะ
แม่น
แม่นแม่น
ก็เลย
ถ้าว่าจำเป็นอีหลีมันก็มีหลายทางออกอยู่
ก็เดือดร้อน แม่น
แต่ว่านี่ก็คือว่าแหละเนาะความคิดของเพิ่นว่าซั่นซะ
แม่น
บ่มีไผตัดสินใจแทนเพิ่นได้ดอก
แม่น
อ่า
ก็แบบ ตกใจอยู่เนาะแบบว่าคนแถวใกล้ที่ว่าเฮาเคยมาเคยถ่ายคลิปซี้นะ
แม่นแม่นเฮาเคยไปเคยมา แต่ก่อนชุมลูกกับพากันขี่จักรลงมาเรื่อยอยู่ได้พอเห็นเหตุการณ์นี้ป๊าโธ่บ่กล้าไปคำมามืดบาดนี้
นี่ก็บ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยัง
ย้านเนาะขนาดผู้หญิงก็ยังอันนี้ว่านะ
มันก็มีหลายกรณีเนาะว่าแล้วก็ได้
หลายคน
มันก็หลายคู่หลายคน นี่อยู่ผู้บางคนเอ้า นี่ก็
อย่าปีนเด้ออย่าปีนเด้อไม่ตัวนั้นคนยังบ่ได้ตกเด้อตกลงหันเด้อ
ลองไม่ลุกเด้อเนาะ
เนาะสำเร็จมันจะใช้ลายแทนนี่หุ่มจะเชล
มาช่วยอันประตูแล้วเฮ็ดเฮือนบ่
ต้องมีแต่ผู้บ่าวแท้เอาบ่จักคน ฮะ
บ่ข่อยผู้เดียวสองคนนั่นข่อยยังบ่ไหวเลยน้องข่อยนะ
จะมีผู้บ่าวสองคน
บ่น้องชาย
น้องชายก็เดี๋ยวมีผู้บ่าวสองคนนะก็ต้องเรียกแท้เจ้าเนาะพูดโมงโมงแต่งลาย
เนาะ พอแล้วเนาะข่อยนะ
น้องๆเพิ่นพากันมาแต่ใช้นี่สิหลายอยู่นี่ปาดโธ่
เพื่อนทางชานก็คือเพิ่นเว้าอะไรเนาะพี่น้องเนาะ
โพนโอ
ก็ยัง้บ่ท่องแล้วปานใดงบประมาณเฮาบ่พอเนาะ
ย
แม่ บ่พอประมาณบ่พอ ชาวตาเอ้ยมันชื่อหยังชื่อตา
ซื้อแววตา
แววตาเนาะ
เอ้ยชื่อแววเอ้ยชาวแววตาเอ้ยบ่พอ
โอ้ยเนาะ
โดยบ่พอ
ก็ยัง
ก็คือสิหลายอย่างอยู่ถ้าว่าเงินก็
คือว่ายังตนยังงานยัง
แม่
คือสิหลายล้านอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย คือหลังกะสีก็ยังเป็นเล็กตะปมตะปูได้ซะพอ
เด็กตะปุ่มตะปูนี่ก็
สิพออยู่บ่ถึงตะปู
มีอยู่บ่
บ่มีเลยบ่มีเลยเบ็ดเอาตัวเก่านี่แหละ
เบ็ดเอาตัวเก่าบ่
<laughs> คุณใส่ตัวเก่าไปนำอันนะ
ถอนเอาเบ็ดเอาเนาะ
โดยเนาะ
ไม้15เซน
มื้อนี้ก็
ผ้ากระจาด10แผ่นบ่
แม่ แม่น
สังกะสี10บ่หรือ
15แผ่น
15แผ่น
คือมามื้อนี้ก็บ่ได้ซื้อของฝากของต้อนเนาะก็สิเอาเป็นเงินให้
หลายอย่างอยู่ โดย
ทั้งพ่อเพิ่นไปซื้อน้ำเย็นกินเนาะเพราะว่าอากาศร้อนเหือไหลซับอยู่
แม่น
แม่นแม่น
พี่น้องเอ้ย
<laughs> ฮ้อนได้
เนาะ
ก็คือว่าแหละบ่ได้ซื้อหยังมาฝากมาต้อนก็แบ่งปันน้ำจิตน้ำใจกันเล็กๆน้อยๆละเนาะพ่อพี่น้องเนาะแบ่งปันกันไป
ก็ช่วยๆกันเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นแม่น
สาวเวียกับบ่แม่นว่าคนร่ำคนรวยดอกก็ว่า บางใดพอช่วยได้เฮาก็ช่วยเนาะสิ่งใดพอ
เออ
แม่น
ช่วยได้ก็เล็กๆน้อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะ
โด
ให้เพิ่นซื้อน้ำเย็นเรือเนาะอยู่แล้วกินของเพิ่นตามสบายใจเพิ่นเลยเนาะ
ยโดยไปจ้ะเนาะกลับปะได้พอเอ้ยบัดนี้เนาะ
เจ้าเจ้า
โดยเอ้าสบายดีจ้ะเนาะ
สบาย
สบายด
สบายดีีสบายดีเนาะมื้อหน้ามื้อไหนมาเยี่ยมมายามกันใหม่เด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือว่ามื้อนี้ก็ได้ลงมาหาลุงน้อยแล้วก็พ่อ
แม่นเนาะ
เหตุการณ์ปล้นสายคอค้ำพ่อพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ ถึกเล่าต่อกันมาบัดทั้งป้ามุเนาะป้ามุหรือป้ามุกเพิ่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ยทั้งบ่เหยียดกับผู้ชื่อเราคักปานใด ถึงมาเบ็ดโตนลิเลนอยู่บัดมาทางเฮือนน้องลินดาบัดนี้พ่อพี่น้องเอ้ยกันนี่แหละ ทางเฮือนทางชานก็ยังบ่แล้วถ้าพ่อเพิ่นก็ได้มาบัวระบัดอยู่นี่ ขึ้นผู้เดียวลงผู้เดียวโอ้ยเนาะพ่อพี่น้องเนาะเอาก็คือว่าเด้อเนาะพ่อพี่น้องเนาะถ้าว่าเนาะคำเว้าคำจามาพาควรก็ต้องขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อเนาะพ่อพี่น้องเนาะท้ายนี้ก็ขอให้พ่อพี่น้องเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซั่นซะเข้ามากดติดตามรับชมคลิปเพื่อให้บ่เวียดเนาะมีกำลังใจคลิปต่อๆไปในเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยท้ายนี้ก็ขอให้พ่อพี่น้องเนาะอยู่ดีมีแรงกันเบิดสู่ผู้สู่คนความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดขอให้ได้ ดังใจมุ่งมา่ปรารถนาเด้อเนาะท้ายนี้บ่าวเหยียดเองคือใจขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดีพ่อพี่น้องบ๊ายบาย